อันดับแรกเดี๋ยวขอให้ซ้อแนะนำก่อนว่าธนพิริยะของเราประกอบธุรกิจอะไรอยู่ในพื้นที่ส่วนไหนของประเทศไทยคะ
ค่ะ <chuckles>
ก็ธนพิยานะคะเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่ขายพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะแต่ว่าไม่มีของสดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราครอบคลุมอยู่3จังหวัดนะคะก็หลักๆก็จะเป็นเชียงรายนะคะแล้วก็พะเยาเชียงใหม่ตรงขอบเชียงใหม่นะคะซึ่งปัจจุบันเราก็มีอยู่ประมาณ43สาขาแล้วนะคะแล้วก็แบบสาขาทั่วไปก็อยู่ประมาณที่300ถึง
อืม ค่ะ อืม
1,000 ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขายเนี่ย ก็ ค่ะก็สัดส่วนค้าส่งค้าปลีกนะคะที่เราทำก็จะมีเดิมเนี่ยเราโตมาจากค้าส่ง 80% แต่ปัจจุบันเนี่ย
อืม ค่ะ
ยอดค้าปลีกของเราเนี่ย cover อยู่ที่ 95% แล้วก็มียอดค้าส่งที่ประมาณสัก 5% นะคะ
อื
ค่ะ
มโอเคค่ะซ้อขาอยากให้ฉายภาพในครึ่งปีแรกนิดนึง
ค่ะ
ธุรกิจค้าปลีกค้าส่งในครึ่งปีแรกของเรานะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดูครึ่งปีแรกที่ผ่านมาจากที่ประกาศงบไปนะคะเราก็ว่าปิดอยู่ประมาณ
ค่ะ
1,266 ล้านนะคะแล้วก็กำไรอยู่ที่74ล้านซึ่งก็มียอดขายที่เติบโตมา ประมาณสัก 8% นะคะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
same store เนี่ยก็ ดูแนวโน้มก็จะบวกมาสัก 2% นะคะก็ดูทรงแล้วแบบเหมือน ฟื้นดูเศรษฐกิจค่อนข้างฟื้นตัวนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ส่วนบินก็ดูแบบลูกค้ามาถี่ขึ้นนะคะแม้ว่า
อืม
per basket อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะแต่ว่าความการเข้ามาก็สัญญาณก็ดูโอเคนะคะดูดี
ค่ะ อืม ค่ะค่ะจริงๆแล้วธุรกิจค้าปลีกที่ผ่านมานี่ดูเหนื่อยไหมคะซ้อ
ค่ะ ก็ จริงๆก็เหนื่อยมาตั้งนานแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> อ่าอ่า
มันก็แบบว่าค้าปลีกเองก็แข่งขันค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
ก็ท้าทายให้เราอยู่รอดและรุ่งเรืองต่อไปอะค่ะมันก็อาจจะต้อง พยายามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะโอเคทีนี้ครึ่งปีหลังหรือว่าช่วงที่เหลือค่ะซ้อมมองทิศทางในส่วนของค้าปลีกค้าส่งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังคงลอง น่าจะบวกขึ้นนะคะเพราะว่า อย่างที่เราเห็นนะคะว่าภาพเศรษฐกิจก็ค่อยๆปรับตัวอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าเราเห็นว่าภาครัฐก็ฟอร์มทีมขึ้นมา
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูน่าจะแข็งแกร่งระดับหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือภาคท่องเที่ยว ก็เสริมเข้ามาโดยเฉพาะเชียงรายอาจจะเป็นแค่เมืองรองแต่เราก็เห็น
อืม
ไฟบินเต็มนะคะแล้วก็เพิ่มไฟบินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่า
ค่ะ
อืม
ยัง ครึ่งปีหลังหรือว่าอย่างนโยบายภาครัฐอาจจะได้เห็นถึงต้นปีหน้าก็ตามอ่ะยังไงก็คิดว่าน่าจะดีกว่าปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะซ้อคะเห็นว่าพวกเงินดิจิตอลเนี่ยมันก็ออกมาเนาะมีกระแสออกมาเรามองยังไงบ้างคะธนพิยะเตรียมตัวยังไงบ้างกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่ครั้งนี้
อืมค่ะ
ก็มองว่ายังไงก็คือธนพิยะเองอ่ะก็เตรียมพร้อมที่จะรับทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะมาแบบไหนเพราะว่าเราก็คือภาคบริการประชาชนอยู่แล้วแล้วเราก็ขยายสาขาไปค่อนข้างมากอะค่ะพร้อม
อืม
ค่ะ
ให้บริการประชาชนอยู่แล้วนั่นคือหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะคะเราก็เตรียมพร้อมอะค่ะไม่ว่า มองว่ายังไงก็มาแบบบวกเราก็พร้อมรับอยู่แล้วค่ะพร้อมให้บริการทั้งกำลังคนทั้งสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พร้อมค่ะพร้อม
อืม ค่ะค่ะคือก่อนหน้านี้ธนพิยะก็ได้เขาเรียกว่ามีให้บริการเกี่ยวกับพวกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐมาก่อนแล้วถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะพวกรัฐสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะตอนนั้นเตรียมตัวนานไหมคะ
ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้คาดว่าแบบจะเยอะมากแต่ว่าก็พอมีเตรียมพร้อมอะค่ะ คือเตรียมพร้อมแต่ว่าเกินกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างเยอะมากต้องบอกว่า
อืม
อืม
ก็เกินกว่าที่คาดเยอะอะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะทีนี้
ว่ารอบที่แล้วนี่ให้น้อยนะคะไม่ได้เยอะ
<laughs> อ๋อยังน้อยไปใช่ไหมคะทีนี้
<laughs>
อันนี้แบบ
10,000 นี่
เยอะนะคะ
10,000นี่ไม่น้อยไม่น้อยแล้วใช่ไหมคะซ้อมมองยังไงบ้าง
10,000เยอะมากเลยนะคะคุณบอลเพราะทุกทีนี่ให้แค่แบบ
ค่ะ อืม
แค่200-300 300อะไรเงี้ยอย่างมาก
อ่ะ
ค่ะ
ก็500
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แรงแล้วนะคะแต่ว่าโหรอบนี้ให้เป็นหมื่นเลยเราให้ภายใน6 เดือนด้วย
ค่ะ
อืม
เฉลี่ยก็ต้องใช้อย่างน้อย1,500ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อเดือน
อืม
อืมค่ะค่ะมองว่านโยบายนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีไหมคะยิ่งเราเป็นค้าปลีกค้าส่งด้วย
ค่ะ อืม
ก็คาดว่าจะดีนะคะเพราะว่าอย่างน้อยอะเศรษฐกิจไม่ดี คือคนที่ได้ไปอะคิดว่าเขาควรจะต้องมาใช้จ่ายอย่าง
ค่ะ
ของจำเป็นก่อนนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งเราอะ ขายของจำเป็นอยู่แล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
อย่างน้อยเขาคงใช้จ่ายในของจำเป็นก่อนพอเหลือจากนั้นน่ะเขาอาจจะไปใช้ของที่เกินกว่าที่เขาพอและที่จำเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อย่างเราก็คงจะน่าจะได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
มค่ะโอเคในการเตรียมตัวล่ะคะมองว่าครั้งนี้เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อืมพร้อมรับค่ะพร้อมรับทั้ง
<laughs> อืม
<laughs> มายังไงเราก็รับได้ใช่ไหมคะธนพิยะ
ใช่ทั้งการขยายสาขารองรับก็พร้อมนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
อะฮะอะฮะโอเคพูดถึงแผนการขยายสาขานะคะปีนี้ขยายหมดหรือยังคะหรือว่าต้องขยายอีกเท่าไรเอ่ย
อ๋อปีนี้ก็กำลังก่อสร้างแล้วก็รวมแล้วก็ประมาณ4-5สาขานะคะคิดว่าน่าจะจบที่ไตรมาส 4เนี่ยแหละค่ะ
อืมค่ะ
อืม ตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่สาขานะคะซอ
ตอนนี้ก็44สาขาค่ะ
ค่ะ
อืมนี่เราใหญ่สุดในภาคเหนือแล้วไหมคะ
เออถ้าใหญ่วัดกันด้วยยอดขายก็ และวัดด้วยยอดขายและกำไรก็น่าจะใหญ่อะ
อื
อืมค่ะ
มอ่ะโอเคได้ค่ะทีนี้เมื่อกี้ซอมีการเกริ่นไปแล้วแหละว่าการแข่งขันในธุรกิจค้าปลีกค้าส่งเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเรามีกลยุทธ์ยังไงบ้างคะซอ
ค่ะ
ก็คงต้องบริหารค่อนข้างแบบ ดูทุกบรรทัดนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็พยายามมองหาโอกาสใหม่ๆหาช่องทางเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือขยายสาขาเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ช่องทางไหนที่แบบคิดว่าอย่างช่องทางออนไลน์ก็ลองทำดู
อืม
แล้วก็อาจจะมี
อืม
ช่องทางที่เป็นตัวแทนที่เราก็ลอง work ดูอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็พยายามทั้งช่องทางแล้วก็หาทั้งสินค้าที่สร้าง
ค่ะ
margin แล้วก็สร้าง traffic เข้า ร้านของเราอะค่ะ
อื
อืมค่ะ
มค่ะค่ะในเรื่องของต้นทุนล่ะคะซอโอต้องบอกเลยว่าน้ำมันก็ขึ้นของก็ขึ้นเรากังวลไหมมีการบริหารจัดการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ กังวลไหมก็คงต้องเผชิญกับความจริงอะค่ะแล้วก็บริหารมันให้ดีแค่นั้นเองค่ะว่า
อืม
เฮ้ยอะไรที่พอที่จะขยับได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ลดก็คือเรื่องของคนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มองว่ายังไงก็ตามคนที่อยู่กับเราเนี่ยเราก็ยัง ดูแลอย่างดีแล้วก็พร้อมที่จะรับเพิ่มเข้ามาเพื่อการขยายธุรกิจด้วย
อ
อืม
ในส่วน
ืม
ค่ะ
นี้นะคะก็อาจจะใช้เรื่องของการบริหารแบบมีประสิทธิภาพเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ต้นทุนมันลดหรือว่าทำแบบให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นมากกว่า
ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะโอเคในภาพรวมของปีนี้ล่ะคะซอตอนนี้ผ่านมา9เดือนแล้ว
อืม
อีกประมาณ3เดือนก็จะครบ1ปีเรามองทิศทางการเติบโตของเราในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าไม่ได้ปรับ เป้าที่ตกเติมนะคะไม่ได้ปรับเลยก็เรายังคง วางไว้ที่ 10% นะคะจากปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็ว่า
อืม
น่าจะมีความหวังนะคะจากดูสภาพเศรษฐกิจที่
ค่ะ
ดูดีขึ้นแล้วก็ นักท่องเที่ยวกลับมาแล้วก็ภาครัฐก็แรงหนุนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแล้วก็น่า มีความหวังค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้ซ้อฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักธนพิริยะมากขึ้นค่ะ
ก็ต้องขอบคุณ นักลงทุนนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามธนพิริยะก็จากที่เราเข้าตลาดมา อาจจะแบบ มา8ปีแล้วนะคะจนถึงวันนี้ก็โหนานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ก็เติบโตมาจากที่12 สาขาจนมาถึงวันนี้ค่ะแล้วก็เติบโตเรื่องมาอาจจะมีปีที่ผ่านมาที่อาจจะ
ค่ะ
ไม่เติบโตเนื่องจากว่าฐานของปี64น่าจะสูงมากเนื่องจาก
ค่ะ
ค่ะ
แบบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางเราเองอ่ะเราก็มุ่งมั่นที่จะพยายามที่จะพัฒนา
อืม ค่ะ
ธุรกิจส่งมอบให้รุ่นสู่รุ่นอยู่แล้วค่ะเรามองความยั่งยืน
อืม
ของธุรกิจเพราะนั้นก็จะมีความ ดูแล การพัฒนาให้มันเติบโตอย่างยั่งยืนอยู่แล้วค่ะก็
ค่ะ
อืม
ยังไงก็ขอให้มั่นใจแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่
ค่ะ
ความสนใจโดยเฉพาะทันหุ้นเนี่ยแบบ ถามไถ่ตลอดเวลาก็ขอบ
<laughs> ค่ะ
ได้ค่ะต้องจริงๆต้องขอบพระคุณทางผู้บริหารธนพิยะด้วยใช่ค่ะเพราะว่าเราติดตามข่าวสารแล้วก็มีการอัปเดตข่าวผู้บริหารก็
ค่ะ เช่นเดียวกันเนาะค่ะ ค่ะ
โอ้ให้ความร่วมมือพูดคุยกันอย่างดีเลยต้องขอบคุณซอด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะทางผู้บริหารจากธนพิยะด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ